สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันไมน่าค่ะ
ผมตูนครับ วันนี้นะครับน้อยหนาจะพาผมไปเที่ยวที่ไหนครับ
วันนี้จะมามาเที่ยววัดราชนัดดารามวรวิหารก็มาชมนิทรรศการโลหะปราสาทค่ะถ้างั้นเราไปเที่ยวชมวัดวรวิหารแล้วก็โลหะปราสาทนะคะ
ตามพวกเรามาเลยครับ
ไปเลย
ประวัติ วัดราชนัดดารามวรวิหาร สร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ตรงกับปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว บนสวนผลไม้เก่า เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ พระราชทานเป็นเกียรติแก่พระราชนัดดาคือ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าหญิงโสมนัส วัฒนาวดี
มาถึงที่ไหนกันแล้วคะต้น
อ๋อนี่ครับนิทรรศการโลหะปราสาทครับ
งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ตามพวกเรามาเลยครับ
บริเวณข้างในมีช่างเข้ามาซ่อมแซมบูรณะพระอุโบสถและสวนอื่นๆของวัดราชนัดดาราม ทำให้หามุมถ่ายยากพอสมควร นับว่าเป็นโบราณสถานล้ำค่าของไทย ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นโลหะปราสาทเพียงหนึ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ในโลก คำว่าโลหะปราสาท เป็นชื่อดั้งเดิมของอินเดีย เรียกมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงประทานความหมายว่า ตึกที่มียอดเป็นโลหะ
ค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในโลหะปราสาทกันแล้วนะคะ
ครับ แล้วก็เราจะพาทุกคนนะครับ ไปชมด้านบนของโลหะปราสาทกันครับ
แล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ตามเลยครับ
สำหรับสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ในวัดราชนัดดารามนี้ ก็ยังเป็นแบบไทย พระอุโบสถเป็นมีช่อฟ้าใบระกา หน้าบันลงรักปิดทอง ประดับด้วยกระจกงดงาม ภายในประดิษฐานพระประธานพระนามว่าพระเศรษฐตมมุนี ส่วนพระวิหารก็เป็นศิลปะแบบไทยเช่นกัน ภายในมีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรเป็นประธานพระนามว่าพระพุทธชุติธรรมนราศพ
แล้วเราก็มาถึงชั้นบนสุดของโลหะปราสาทแล้วนะคะ
ครับแล้วก็เรามาชมทิวทัศน์รอบๆบนโลหะปราสาทกันนะครับ
แต่เดิมโลหะปราสาทไม่ได้ตั้งเด่นเป็นสง่าเมื่อผ่านทางถนนราชดำเนินเหมือนในปัจจุบัน เพราะมีการก่อสร้างโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมไทย ตรงหัวมุมราชดำเนินในสมัยจอมพล ป.พิบูลสงคราม เป็นโรงภาพยนตร์แห่งแรกของประเทศไทย ต่อมาใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จึงได้มีการรื้อถอนศาลาเฉลิมไทย เพื่อเปิดมุมมองทางเข้าเกาะรัตนโกสินทร์จากสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ก่อสร้างเป็นลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ พื้นที่โดยรอบเป็นลานกว้าง จัดสร้างพลับพลาที่ประทับเพื่อที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงออกรับแขกบ้านแขกเมือง เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ซึ่งต่อมาคือรัชกาลที่สาม และสร้างเสร็จในรัชกาลปัจจุบัน ภายในวัดมีการตกแต่งศิลปะแบบจีน นั่นก็คือ ประติมากรรมรูปสิงโตที่มองจากด้านนอกพระอุโบสถ สิงโตตัวผู้จะอยู่ขวา และสิงโตตัวเมียจะอยู่ซ้าย และลักษณะของสิงโตตัวเมียนั้น จะมีรูปสิงโตตัวเล็กๆคลอเคลียอยู่ด้านข้างเสมอ และส่วนสิงโตตัวผู้ใต้กรงเล็บจะเล่นลูกบอลที่ประดับด้วยลวดลายที่เรียกว่าชิวฉิว และยังมีเตียวถูที่เป็นมังกรตัวที่เก้าที่ประดับอยู่ตรงประตู ซึ่งลักษณะรูปห่วงคู่หน้าประตู รูปลักษณะมังกรเตียวถูในแง่มุมศิลปะและสถาปัตยกรรมนั้น มีความเฉียบแหลมและแยบยลเป็นยิ่งนัก เพราะมันมีนิสัยรักสงบ และสร้างเป็นศีรษะมังกรเตียวถู ปากคาบห่วงวงกลม ติดตั้งบนบานประตูซ้ายขวา และยังมีลวดลายที่ประดับตกแต่งอย่างวิจิตรตระการตาอีกด้วย
หลังจากที่เราพาชมวัดราชนัดดารามวรวิหารแล้วก็โลหะปราสาทแล้วนะคะ
เราสองคนคงหวังว่านะครับท่านผู้ชมคงได้รับความรู้จากวัดแห่งนี้ไม่มากก็น้อยครับ
และเราก็ขอจบการพาเที่ยววัดราชนัดดารามวรวิหารและโลหะปราสาทเพียงเท่านี้ค่ะ
เราสองคนขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ